เปลี่ยนใจ
สองตัวนะ
คนหน้ากู
โอเคครับ ระวังนะ
กูชิงตึกนี้ไปแล้ว
อยู่ตึกนี้ ไม่มีใครมา
ตายหนึ่ง เพิ่มมาตึกเราแล้ว
จะแตก
เลเซอร์เล็งมาจากฝั่งนู้น
น็อก ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ลอง
ไป คนในบ้านมีคนในบ้าน
จะน็อกหนึ่ง เวทจะน็อก เดี๋ยวเวทอยู่ตรงนี้
คนในบ้านมีคนในบ้าน ในบ้านนนท์ สองตัวตรงนี้
น็อกน็อก
สองตัวตรงกู
เห็นละ เจ็บ ไปไหน
ป๊าป๊า
เจ็บ หลังยีว่ะ
ซ้ายยิงมึง
หน้ากูมีตัว
เอาดิเอานะ โอ้โหไม่ตัวหรอกนนท์เยอะเลย
คุณตี้กันอันเนี้ย
หลังยิงกู ถอยกันไหม
เออป่ะ
มีที่ซ้ายอ่ะ ที่ซ้ายกันดีกว่า
อืม
เนี่ยข้างบนเนี่ย เกือบน็อกอะข้างบน เซลมีปะ
มีใครวิ่งมาไม่ได้ ใต้สะพาน น็อกน็อก
บนยิงบนข้างบน
หายอยู่หายอยู่ น็อกน็อก เดี๋ยวป้าจะน็อก น็อก
สุดท้าย
อยู่หน้ากูหน้ากู
ไปซ่อม โคตรมัน
โคตรมัน
เดือดโคตร วิ่งอยู่เลย
ยิงฟรีสปอร์ต
สะพานกับอันนี้กำลังซัดกัน
เฮ้ย
เอ้ย
เอาดิเนี่ยตัวเนี้ยข้างหน้า
สองตัวสองตัว
พร้อมยัง
มองไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นเหมือนกัน
ยิงได้ไหม
ใจเย็นเปา ยิงได้มา
หนึ่งสองไป ไป
ข้ามไปละหนึ่งตัว
ไปหนึ่ง รถข้างหลัง
เจ็บรถเจ็บ จะตายหมดตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวท่อ นั่นยิงหน่อย เดี๋ยวท่อ
เดี๋ยวไปนึงกูยิงรถอยู่
no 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 ยังไม่ชุบได้ปะ
จะตายหนึ่ง
โอ้ my god
หมดหมด
เนี่ย2 นาทีเกือบไม่ทัน นี่นี่นี่
ตัว
เห็นมันเปิดติ หรือว่าเปิดติเออ
ตัวบ้า เดี๋ยว เฮ้ยมีสองตัวเขาสั่นจะสาม
สองตัว
เออข้างในห้อง เขาสั่น นนยิงไพลอนให้หน่อย
ยิงไม่ได้วะ
เฮ้ยสามตัวมีนิวคาสเซิลด้วย
ระวังระวัง เล่นยิงอยู่ เจ็บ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 
ใจเย็นใจเย็น
แตกแตก เจ็บอีก
พักหนึ่ง น็อกน็อก
จะน็อกจะน็อกจะน็อก
น็อกสอง
เอาเลยเอาเลย
หมดหมด
ได้กี่คิว
ไม่รู้อะ
You are the Apex Champions.
14 คิวเลยเหรอ
Un shuka i taka un shakata amo un shuka i taka un shakata amo un shuka i taka un shakata amo un shuka i.